สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับเดี๋ยวได้แป๊บนึง นี่ครับเตรียมวันนี้ก็เตรียมจัดส่งขุบตีดินนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับผมนี่ด้านหลังครับกำลัง ถอดนะครับ ถอดจัดส่งจัดขึ้นรถนะครับนี่เพราะว่า มันต้องถอดนะครับ มันค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวไปดูสินค้ากันนะครับ นี่นะครับขุบตีดิน หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร 1เมตร60นะครับตัวนี้1เมตร60นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่ครับปรับระดับตรงนี้ ปรับระดับของถาดนะครับปรับได้ ปรับระดับ ปรับระดับถาดนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นแบบบูท ยางนะครับบูทยาง
เอาถ่านเอาครับ
เล็บขุบนี่ประมาณ3นิ้วนะครับ3นิ้วนะครับผม ก็ต้องถอดเตรียมจัดส่งขึ้นรถนะครับตัวนี้ นี้ลูก ทางร้านก็ได้เจาะไล่เบามาให้ด้วยนะครับเจาะไล่เบา
น้ำต่อไฟไหม เสียบไฟไหม
นะครับ แล้วก็ลูกค้าก็สั่งล้อเหล็กด้วยนะครับนี่ล้อเหล็กตัวนี้วงล้อ28นิ้วใบ5นะครับ ใบ5นิ้ว14ใบนะครับใบ5นิ้ว14ใบ วงล้อ28ใบ5นิ้วนะครับ10เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดวงล้อ28นะครับ ถูกแล้วใบล้อ28ใบ5นิ้ว14ใบนะครับ14ใบ14ใบราคา 6,600 บาทนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขุบตัวนี้ราคา 14,500 บาทนะครับ นี่ไปดูนี่ครับมีสินค้าเยอะนะครับ ตัวนี้ก็มี มันจะซูมเข้าซูมออกครับนี่
ว่าผมจะได้ถอด
นะครับ
ล้อเล็กแล้วครับคนนี้ ถอดล้อเล็กเขาเอาเมื่อเล่นนะปะ
มีหลายสีนะครับยังเหลือสินค้าอยู่เยอะนะครับ พวกนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ
ก็เป็นตัวเองได้แล้วผม
มีหลายสีนะครับ ตัวขุบขนาด3นิ้วนะครับ
ล้อเล็กตัวอย่างที่ใช่
เป็นแบบบูทยางนะครับบูทยางด้านในครับ บูทยางในนะครับด้านใน
ครับ
เจาะรูไล่บอลมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ตอนนี้รุ่นใหม่แล้วอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 11ตัวนะครับ ราคา 14,500 บาทนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ ตัวนี้ส่งลูกค้าอำเภอเรนูนะครับอำเภอเรนู จังหวัดนครพนมนะครับ อำเภอเรนูจังหวัดนครพนม พวกด้านในนั้นจะเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าจะมี2 เมตรนะครับ นี่ครับ2 เมตร พวกนี้2 เมตรนะครับ ราคา 15,500 นะครับตัวนี้ บูทยางเหมือนกันเป็นบูทยางแบบนอกบูทยางนอกนะครับตัวนี้2 เมตร ส่วนตัวนี้เป็นตา เป็นขุบตาปืนใหญ่นะครับตาปืนใหญ่คู่ ลูกปืนนะครับลูกปืน2 เมตรนะครับตัวนี้2 เมตร ราคา 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทนะครับตัวนี้
เดี๋ยวเขาปักเลยอ่ะเข้าสม
ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเมตร50 60นะครับ นี่2 เมตรนะครับ
เดี๋ยวยังเย็นตัวเล็กนะ
แยกชิ้นส่วนขึ้นรถนะครับ จัดส่งลูกค้าอำเภอเรนู นะครับ เรนู จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับ โอ้ยมันซุ่มเขาซุ่มบอกอย่างว่ากล่องตัวนี้ <laughs> นี่ครับเตรียมขึ้นรถนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 นะครับ 062 754 5665 นะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ